สวัสดีครับ อยู่กับสำนักงาน ดัมซิ่งดินระเบิด อันนี้ก็นะครับนี่ช่างจอด โมดิฟาย มาทำสลักนะครับ สลักที่มันหลวมนะครับ ของเจ้า PC 130 ส่วนของเจ้ามาร์คไฟนี่เรายังไม่ทำนะครับ ว่างบเราไม่พอ นี่ทำทีละตัวทีละตัวไป นี่เราจะย้ายไปอยู่ที่ โกดังข้างในนะครับ เพราะว่าตรงนี้กลัวว่าฝนจะตก เดี๋ยวขึ้นเทรลเลอร์ เจ้า JCM ตัวนี้ก็ทำเพลาโบกี้ใหม่นะครับ เพลาโบกี้ใหม่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็สบายใจแล้ว ส่วนเครื่องนี่ไม่มีปัญหานะครับ เหลือแต่เปลี่ยนหัวนะครับ ถ้าเราอยากสวยหรือว่าอยากจัดเต็มก็เปลี่ยนเป็นหัว ไรจิก้า นี่เราทำสลักใหม่นะครับ สลักบุกี้ นี่ก็เตรียมความพร้อมนะครับ ฤดูกาลหน้านี่เจอกันแน่นะครับ เรายังเล่นรถเก่าอยู่นะครับ ก็ถือว่าไม่เก่ามากนะครับสำหรับเจ้า PC 130 ของเรา สภาพก็ยัง 70-80% นะครับ ในโซนนี้เขาก็เล่นรถใหม่กันหมดแล้วนะครับเถ้าแก่ใหญ่ๆ แต่เราขอ ไปแบบเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ส่วนตัวนี้ก็มักไฟรอยนะครับ นี่ก็สเต็ปจวดเหมือนเดิมนะครับนี่ก็จะออกงานชั่วโมง นะครับวันนี้ก็จะไปทำชั่วโมงอยู่ บุงกี้ก็หลวมนะครับตัวนี้แต่ว่า เรายังไม่ทำ ว่าเรามีสองคัน เบจิฟฟี่นะครับตัวนี้ ไปลงทำอยู่ข้างในครับเดี๋ยวตามไปดูครับ นี่ เรามาทำอยู่ที่โกดังข้างในนะครับ นี่เป็นโกดังข้างใน ตรงนี้ถ้าฝนก็สบายๆครับนี่ห้องน้ำมีให้ ช่างได้เข้า พอดี เดี๋ยวเราเปิดน้ำให้ก่อน เอารถลงก่อนนะครับ บริการโดยช่างจอดนะครับ มาทำนอกสถานที่นะครับ โอ้ใบแท็กหักไปใบหนึ่งนะครับนี่ พอ เร่น เดี๋ยวช่างเขาขับวางตำแหน่งเขาเอง เดี๋ยวเราจะไปย้ายมักไฟนะครับไปทำชั่วโมงเดี๋ยวให้ช่างเขารื้อตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราวิ่งไปซื้ออะไร
ไปซื้อ
เออ
เราออกวะเนี่ย ครับของเราออกวะ จะเอาเข้าไปเลยไม่ได้เอาเข้า
เอาเข้าแต่พรุ่งนี้ไปทำตรงนั้น หกล้อเดินหน้าอีกนิดนึงดิ เอา น้ำไหลไหม ไม่ไหลครับ หลวมมากเลย
ไม่มาอีก
เอาแขวนไว้ให้มันดี ไปย้ายรถไปเขารอแล้ว ปิกอัพเขานี่ ถอยเข้านี่ เอาเทเลอร์ออกเฮ้ย
ไปย้ายรถก่อน
ตรงนี้ไม่มีปัญหานะครับ ยังไม่หลวม จะหลวมแต่บุ้งกีนะครับ ตัวนั้นหลวม นี่นะครับ รถช่างจอด ส่วนภายในของเราก็นะครับยังดูดีนะครับ ถือว่าไม่ขี้เหร่แต่เบาะก็ขาดนะครับ เดี๋ยวเราจะทำใหม่เบาะ นะครับลูกยางตัวนี้ก็เปลี่ยนมาใหม่นะครับเปลี่ยนใหม่ แจ๋วเลยปิดสนิทนี่ฝุ่นไม่เข้าแล้ว นี่ แน่นปิ๊ก สบายเลยช่างได้ที่ทำงานแบบสบายๆ ไม่ต้องกังวล เอาส่วนคลิปนี้เราก็ฝากติดตามนะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานช่างจอดว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับเอาสวัสดีครับ